บทที่ ห้าพันห้าร้อยสี่สิบสาม ในขณะนี้สนามหญ้ารอบๆวิลล่าได้กลายเป็นสถานที่ชำระล้างบาปไปแล้ว ฉางเซิงโปถือดาบไม้ที่ยาวน้อยกว่า สามสิบ เซนติเมตร แต่ใบมีดที่มองไม่เห็นนั้นยาวเกือบ สอง เมตร นี่คืออาวุธวิเศษที่จักรพรรดิหมิงมอบให้แก่ฉางเซิงโปชั่วคราว แม้ว่าดาบไม้จะดูสั้นเล็กและธรรมดาแต่จริงๆแล้วมันก็เหมือนกับกระบี่เลเซอร์ในภาพยนตร์เรื่อง Star Wars ด้วยระยะสังหารที่ไม่ธรรมดา ตรรกะการตั้งค่าของกระบี่เลเซอร์ในภาพยนตร์คือด้ามจับปล่อยแสงพลาสมาเพื่อสร้างคมดาบ และดาบไม้ของฉางเซิงโปนั้นดีกว่าจริงๆ มันสามารถสร้างคมดาบได้ด้วยเรกิ และคมดาบนั้นยังสามารถถูกเขาควบคุมได้ตามต้องการ บอดี้การ์ดหลายคนพยายามปิดล้อมฉางเซิงโปแต่ฉางเซิงโปเพียงแค่ถือดาบด้วยมือเดียวแล้วส่ายไปมาในอากาศ และพลังงานดาบที่ได้เห็นแต่ไม่ได้ยินก็พุ่งออกมาจากท้องฟ้าพุ่งเข้าหาบอดี้การ์ดด้านหน้า เมื่อเขาอยู่ห่างจากฉางเซิงโปเพียงหนึ่งเมตรดาบที่มองไม่เห็นได้แทงทะลุหน้าอกของเขาไปแล้ว ด้วยการสะบัดข้อมือของฉางเซิงโปพลังงานของดาบแทงทะลุหน้าอกของบอดี้การ์ดในทันใดนั้นก็เปิดบาดแผลของคู่ต่อสู้ เลือดและอวัยวะภายในพ่นออกมาอย่างควบคุมไม่ได้และบอดี้การ์ดก็เสียชีวิตทันที บอดี้การ์ดคนอื่นก็กลัวจนหมดปัญญา พวกเขาไม่เคยเห็นวิธีโจมตีแปลกๆแบบนี้มาก่อนเห็นได้ชัดว่าดาบไม้สั้นที่ไม่เด่นของฉางเซิงโปนั้นยังคงอยู่ห่างจากสหายของเขาพอสมควร แต่หน้าอกของสหายถูกแทงทันทีและเกิดบาดแผลขนาดใหญ่ก็ถูกแรงที่มองไม่เห็นฉีกออก ฉากนองเลือดนี้ทำให้พวกเขาหวาดกลัวทันที และสัญชาตญาณการเอาชีวิตรอดทำให้พวกเขาหยุดโดยไม่รู้ตัวและต้องการล่าถอย อย่างไรก็ตามต่อหน้าฉางเซิงโปพวกเขาจะไปมาได้อย่างอิสระได้อย่างไร แม้ว่าความเร็วของฉางเซิงโปจะไม่เร็วเท่ากับความเร็วการล็อกเรดาร์ของปืนต่อต้านอากาศยาน และความเร็วของการยิงออกจากปลายลำกล้องปืนใหญ่ แต่ต่อหน้าเขานักสู้ธรรมดาเหล่านี้ก็ไม่มีโอกาสชนะได้เลย หากปืนต่อต้านอากาศยานเป็นปืนลูกซอง และฉางเซิงโปเป็นเสือชีต้าและนักบูที่น่าสงสารเหล่านี้ก็เป็นเหมือนกระต่ายไม่กี่ตัวที่กัดไม่เข้าแม้แต่หนังเสือดาว ขณะที่พวกเขาหยุดและหันหน้าหนีจู่ๆฉางเซิงโปก็ก้าวเท้าขวาไปข้างหน้า และร่างของเขาก็พุ่งไปข้างหน้าทันทีราวกับลูกธนูที่พุ่งออกจากเชือก ทันใดนั้นก็มีเสียงกรีด บอดี้การ์ดที่วิ่งช้าที่สุดเห็นบาดแผลเลือดออกที่หน้าอกก็ร้องลั่น ที่แปลกคือแม้ว่าเขาจะบาดเจ็บสาหัส แต่เขาก็ยังวิ่งได้เร็วกว่าเดิม ทันทีหลังจากนั้นเห็นเพียงเขาพุ่งเข้าชนเพื่อนอีกคนของเขาอย่างควบคุมไม่ได้ด้วยความเร็วที่รวดเร็วมาก และในเวลาเดียวกันเลือดก็พุ่งออกมาจากอกของเพื่อนอีกคนของเขาในทันที และชายคนนั้นก็พยายามเอามือปิดบาดแผลด้วยความสยดสยอง แต่ทันทีที่มือสัมผัสบาดแผลนิ้วทั้งสี่ก็ขาดหายไปในบัดดล ชายคนนั้นกลัวจนแทบขาดใจร้องไห้และตะโกนว่า นี่มัน นี่มันอะไรกันเนี่ย ทันทีที่เขาพูดจบข้อมือของฉางเซิงโปก็สะบัดอีกครั้ง และทั้งสองคนก็หมดแรงที่จะขยับไปข้างหน้า ในชั่วพริบตาก็มีเสียงเบาๆและมองไปที่สองคนนั้นอีกครั้ง ช่องอกพวกเขาก็ถูกตัดเฉียงไปที่เอวและอวัยวะภายในกระจัดกระจายไปทั่วพื้น หลังจากนั้นฉางเซิงโปก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วและตัดหัวบอดี้การ์ดของตระกูลอันที่หวาดกลัวทีละคน แม้ว่าบอดี้การ์ดจะชักปืนพกออกมาและยิงฉางเซิงโปแต่ฉางเซิงโปก็เคลื่อนที่เร็วมากและนักแม่นปืน และความเร็วในการตอบสนองของบอดี้การ์ดก็ไม่แม่นยำและรวดเร็วเท่ากับปืนระยะประชิดที่ติดตั้งเรดาร์ ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะโจมตีฉางเซิงโปได้เลย เนื่องจากฉางเซิงโปความเร็วของเขาเร็วมาก บอดี้การ์ดตรงลานบ้านของตระกูลอันแทบไม่มีความสามารถในการหลบหนีต่อหน้าเขา แม้บอดี้การ์ดเหล่านี้มักจะเป็นนักบู๊ระดับสูงที่ฝีมือยอดเยี่ยม แต่ต่อหน้าฉางเซิงโปพวกเขาสามารถถูกสังหารได้เท่านั้น และพวกเขาก็ถูกฆ่าอย่างรวดเร็ว บนไหล่เขาไม่ไกลนักหยุนหรูเกอก็ขมวดคิ้วขณะที่นางเฝ้าดูฉางเซิงโปสนุกสนานกับการฆ่าคนในว่านหลิววิลล่า เธอเห็นฉางเซิงโปก็โล่งใจขึ้นมากและคิดเสมอว่าชายชราคนนี้ที่มุ่งความสนใจไปที่การฝึกฝนของเขามาตลอดจะเก่งกาจแค่ไหน แต่วันนี้เท่านั้นที่เธอตระหนักได้ว่าชายชราคนนี้มีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะฆ่า เมื่อเธอรู้สึกว่าฉางเซิงโปโหดร้ายเกินไปบนท้องฟ้าเฮลิคอปเตอร์บินต่ำก็บินไปทางว่านหลิววิลล่า ในเวลานี้สมาชิกครอบครัวตระกูลอันเมื่อได้ยินเสียงกรีดร้องข้างนอก หัวใจของพวกเขาก็หวาดวิตก พวกเขาไม่คาดคิดมาก่อนว่าครอบครัวของพวกเขาเพิ่งประสบกับวิกฤตเกือบสูญพันธุ์ในนิวยอร์กเมื่อไม่นานมานี้ และอีกฝ่ายก็ไล่ตามมาที่หัวเซี่ยอย่างรวดเร็ว น้าชายสามของเย่เฉินอันเจ้าหนานพูดอย่างกระวนกระวายใจว่า พ่อครับแม่ครับผมเกรงว่าคราวนี้จะมีโชคร้ายมากมาย คุณสองคนออกไปทางประตูหลังก่อน อันชงชิวก็ตอบสนองเช่นกันและพูดอย่างรวดเร็ว ใช่ครับพ่อกับแม่ไปก่อนเราจะอยู่ที่นี่ ชายชราอันฉีซานแค่นเสียงอย่างเย็นชา ไปรึ เราจะหนีไปไหนได้ ไม่ว่ามันคือใครแต่เป้าหมายของเขาคือครอบครัวของเราและไม่มีทางที่พวกเราจะสามารถหนีออกไปได้หรอก หลังจากนั้นเขามองไปที่หลี่ย่าหลินและพูดว่า ย่าหลินนี่เป็นเรื่องของเราที่จะตกลงกับอีกฝ่าย ครั้งที่แล้วก็เหมือนกันและครั้งนี้ฉันจะไม่ให้นายยุ่งเกี่ยวด้วย นายออกไปก่อน เพราะเป้าหมายของพวกมันคือพวกเรา แล้วมันไม่เกี่ยวอะไรกับนาย หลี่ย่าหลินยิ้มอย่างช่วยไม่ได้ และพูดอย่างจริงจังว่า ลุงอันคราวที่แล้วฉันก็ฟังคุณและออกไปก่อน จากนั้นฉันก็ถูกปืนยิงจนพรุนเป็นรังแตน ตรงกันข้ามคุณนั่งอยู่ในห้องและไม่เป็นอันตรายเลย วันนี้คุณยังต้องการให้ฉันออกไปก่อน ฉันว่ามันไม่เหมาะสมละมั้ง บทที่ ห้าพันห้าร้อยสี่สิบสี่ อันฉีซานโพล่งออกมา ย่าหลินฉันไม่ได้ล้อเล่นกับแกนะนี่มันคนละสถานการณ์แกต้องปลอดภัยแน่ หลี่ย่าหลินส่ายหัวและพูดด้วยรอยยิ้ม นี่ลุงอันดูใบหน้าของคุณแล้วมีความเป็นธรรมชาติและไม่หวั่นวิตกฉันคิดว่าอยู่ที่นี่กับคุณจะปลอดภัยที่สุดนะครับ อันฉีซานกระวนกระวายใจและสาปแช่ง นี่ไอ้เวรแกกำลังทำอะไรอยู่ พูดดีๆแล้วแกไม่เข้าใจหรือไง หรือจะให้ฉันต้องใช้ไม้แข็ง ถ้าแกยังอยู่ที่นี่แล้วเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวอัน ฉันจะอธิบายให้พ่อของแกที่ปรโลกฟังยังไง ในเวลานี้ประตูจู่ๆก็ถูกเตะเปิดออกอย่างกระทันหันและเสียงเย็นๆก็ดังขึ้น จะไปไหนกันเหรอ ฮึม วันนี้จะไม่มีใครออกไปไหนได้ทั้งนั้น ทุกคนตกใจทันใดเมื่อเห็นคนที่มาเป็นชายชราร่างผอมในชุดคลุมยาว อันฉีซานมองไปที่ฉางเซิงโปและถามเสียงดังว่า คุณเป็นใคร ฉางเซิงโปมองไปรอบๆพร้อมกับหัวเราะอย่างไม่ชอบใจและพูดอย่างเย่อหยิ่ง ฉันชื่อสอวี่ฉางชิงคุณสามารถเรียกฉันว่านักพรตฉางชิง หรือเรียกฉันว่าฉางเซิงโปก็ได้ อันฉีซานขมวดคิ้วและถามว่า ในเมื่อคุณเรียกตัวเองว่าเป็นนักพรตแล้วทำไมไม่ฝึกฝนอยู่ในวัดลัทธิเต๋า ทำไมคุณถึงมาที่นี่เพื่อฆ่าผู้บริสุทธิ์โดยไม่เลือกหน้าเช่นนี้ ฉางเซิงโปหัวเราะและพูดว่า ใครบอกว่านักพรตฆ่าคนไม่ได้ใครก็ตามที่อยู่ที่นี่จะไม่สามารถหนีพ้นได้แม้แต่คนเดียว หลังจากนั้นเขาก็ขมวดคิ้วราวกับว่าเขาถูกไฟฟ้าดูด และโพล่งออกมาด้วยดวงตาที่เบิกกว้าง ที่นี่ จะมีได้อย่างไรพลังงานที่ทิพย์ที่จางๆมีอยู่ที่นี่ได้ยังไง เย่เฉินได้สร้างค่ายกลขึ้นโดยใช้ยาอายุวัฒนะค่อยๆปลดปล่อยออกมา และมันยังคงดำเนินไปอย่างเงียบๆในวิลล่าแห่งนี้ ครอบครัวอันและหลี่ย่าหลินรู้สึกได้เพียงว่าคนที่อาศัยอยู่ที่นี่รู้สึกสดชื่นและอยู่ในสภาพดี แต่พวกเขาไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมีพลังงานที่ทิพย์ที่จางๆและฤทธิ์ทางยาอายุวัฒนะได้แทรกซึมอยู่ในอากาศ ดังนั้นเมื่อจู่ๆฉางเซิงโปถามคำถามทุกคนในครอบครัวอันก็งงงวยและไม่รู้ว่าเขากำลังพูดถึงชี่ทิพย์มันหมายถึงอะไร ในเวลานี้ฉางเซิงโปดูเหมือนจะได้ค้นพบโลกใหม่แล้ว และเขาตื่นเต้นมากจนไม่มีอะไรจะเพิ่มเติมได้ เขาไม่เข้าใจรูปแบบค่ายกลและเขาไม่รู้ว่ารูปแบบค่ายกลนี้ที่เย่เฉินทำขึ้นอยู่ที่ไหน และเขาคิดแค่เพียงว่าวิลล่าหลังนี้มีเส้นเลือดมังกรโดยธรรมชาติ นี่คือจุดสิ้นสุดของยุคมนต์ขลัง และเป็นเรื่องยากมากที่จะค้นหาพลังงานที่ทิพย์ในธรรมชาติได้ แต่ฉางเซิงโปไม่คาดคิดว่าบ้านพักที่สร้างด้วยคอนกรีตเสริมเหล็กจะเต็มไปด้วยพลังงานที่ทิพย์ที่จางๆอยู่ทั่วบริเวณ หากพลังงานที่ทิพย์นี้มีอยู่เสมอ การอยู่ที่นี่เพื่อฝึกฝนบำเพ็ญตนจะได้รับผลลัพธ์ถึงสองเท่าโดยการออกแรงเพียงครึ่งเดียวไม่ใช่เหรอ ด้วยความตื่นเต้นเขาชี้ดาบไม้ในมือไปที่ฝูงชนและพูดอย่างเย็นชาว่า ไม่มีใครตอบใช่ไหม ในเมื่อไม่มีใครตอบฉันจึงเลือกที่จะฆ่าใครสักคนต่อหน้าพวกแกได้เท่านั้น เพื่อเป็นการเชือดไก่ให้ลิงดู หลังจากนั้นเขาก็เห็นอันโยโย่ซึ่งแต่งตัวดูเด่นกว่าใครๆจากหางตาของเขาและหัวเราะอย่างเย็นชา ผู้หญิงคนนี้ต้องเป็นลูกสาวคนรองของตระกูลอัน อันโยโย่ใช่ไหม อันโยโย่ถามอย่างระแวดระวัง คุณต้องการทำอะไร ช้างเซิงโปยกยิ้มมุมปาก ฉันต้องการใช้คุณเพื่อสอนบทเรียนให้แก่พ่อแม่และพี่ชายของคุณอาจจะเรียกว่านี่คือจุดจบของการปฏิเสธที่จะร่วมมือ หลังจากพูดจบเขาแกว่งดาบไม้ทันทีดาบล่องหนล็อกเข้าที่ร่างของอันโยโย่ทันที บทที่ ห้าพันห้าร้อยสี่สิบห้า อันโยโย่รู้สึกเพียงว่ามีลมกระโชกเข้ามาหาเธอ และร่างกายของเธอดูเหมือนจะถูกตรึงไว้ และเธอไม่สามารถขยับได้แม้ว่าเธอจะยืนอยู่ตรงนั้นก็ตาม ทว่าทันใดนั้นหลี่ย่าหลินก็ขว้างถ้วยชาลงบนพื้นอย่างรุนแรงและตะโกนว่าไอ้สารเลวเชี่ยบัดซบ หากแกยังต้องการทราบว่าหลินหว่านเอ๋ออยู่ที่ไหนและแหวนของเธออยู่ที่ใด จงหยุดการกระทำของแกเดี๋ยวนี้ รูม่านตาของฉางเซิงโปหดลงในทันใดและมือของเขาก็หยุดลงชั่วขณะ เขามองไปที่หลี่ย่าหลินด้วยความไม่เชื่อและถามว่า แก แกเป็นใครวะ แกรู้จักชื่อหลินหว่านเอ๋อได้ยังไง แกรู้จักแหวนของเธอได้อย่างไร พูดมาความสัมพันธ์ของแกกับเธอคืออะไร หลี่ย่าหลินนึกไม่ถึงว่าด้วยคำพูดที่เย่เฉินสอนเขาจะมีประโยชน์ขนาดนี้ เมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายหยุดนิ่งเขาก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกและพูดโดยไม่สะทกสะท้านว่า ฉันเป็นใครแกไม่สมควรที่จะรู้ หลี่ย่าหลินหัวเราะออกมาอย่างไม่ชอบใจนักพลางกล่าวว่า อะไรนะเมื่อกี้แกขู่ฉันเหรอ ฉันจะบอกอะไรแกให้วันนี้ถ้าแกกล้าที่จะทำร้ายใครที่นี่ แกจะไม่สามารถหาที่อยู่ของหลินหว่านเอ๋อได้ในชีวิตของแกได้ ในเวลานี้ฉางเซิงโปดูเหมือนจะประหม่าและตื่นเต้นสิ่งที่ประหม่าคือเขาเหลือเพียงอีกก้าวเดียวก็จะเสร็จสิ้นภารกิจของคำสั่งจักรพรรดิแล้ว และครอบครัวอันจะต้องถูกฆ่าด้วยพลังดาบของเขาอย่างแน่นอน สิ่งที่ทำให้เขาตื่นเต้นนั่นคือจู่ๆเขาก็พบเบาะแสที่เกี่ยวข้องกับหลินหว่านเอ๋อเพิ่มมาอีก เป็นไปได้ไหมว่าที่ฉันมาที่จินหลิงคราวนี้ฉันจะกลับบ้านพร้อมกับสิ่งของมากมายติดไม้ติดมือไปด้วย เมื่อนึกถึงสิ่งนี้เขาก็ก้าวไปหาหลี่ย่าหลินทันที คว้าคอของหลี่ย่าหลินด้วยมือข้างหนึ่งด้วยความเร็วที่สูงมาก จากนั้นยกเขาขึ้นไปในอากาศและพูดอย่างเย็นชาว่า แกไม่รู้แม้แต่เรื่องพลังชีทิพย์ และแกก็ไม่ใช่ผู้ฝึกฝนวิถีบูแล้วแกจะรู้สามคำหลินหว่านเอ๋อได้ยังไง พูดมา ใครบอกแก หลี่ย่าหลินถูกรวบที่คอและในไม่ช้าใบหน้าของเขาก็กลายเป็นสีดำคล้ำและสีม่วง แต่เขาก็ยังทนความเจ็บปวดอย่างรุนแรงและแสดงสีหน้าดูถูกฉางเซิงโป เขาพูดด้วยความยากลำบากด้วยสายตาเหยียดหยามว่า ถ้าแกมีปัญญาหานางเจอ แกก็ฆ่าฉันซะเลยสิ ฉางเซิงโปพูดอย่างเย็นชา แกคิดว่าฉันไม่กล้าเหรอ หลี่ย่าหลินเย้ยหยันกัดฟันและพูดว่า ถ้างั้นแกก็ลองดูสิ ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าแกกล้าพอไหม ฉางเซิงโปกัดฟันอยู่ครู่หนึ่งและพูดต่อด้วยใบหน้าที่ชั่วร้าย บอกตามตรงภารกิจของฉันในวันนี้คือการสังหารหมู่สมาชิกครอบครัวอัน ตอนนี้ภารกิจนี้ก็เหลืออีกเพียงก้าวเดียวฉันก็ทำสำเร็จแล้ว หลังจากตระกูลอันถูกทำลายถ้าฉันหาหลินหว่านเอ๋อเจออีกคน มันก็จะกลายเป็นของหวานไอซิ่งบนเค้กที่แสนอร่อย แม้ว่าฉันจะหานางยังไม่เจอยังไงซะ มันก็เป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่ฉันสามารถทำลายตระกูลอันในวันนี้ได้ ดังนั้นแกอย่าคิดว่าแม้แกจะรู้ที่อยู่ของหลินหว่านเอ๋อ แล้วฉันจะไว้ชีวิตแกนะโว้ยแต่ในความเป็นจริงตรงกันข้ามถ้าแกไม่บอกที่อยู่ของหลินหว่านเอ๋อ ภายในสามวินาทีฉันนี่แหละที่จะฆ่าแกเป็นคนแรก ในเวลานี้เสียงเยาะเย้ยเสียงหนึ่งก็ดังมาจากประตู เป็นเสียงของชายหนุ่มกล่าวว่า มันก็แค่ไอ้หมาแก่ตัวเดียวที่ต้องการทำลายตระกูลอัน ทำไมแกแม่งถึงกล้าอวดดีและหยิ่งยโสขนาดนี้เนี่ย